สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินก้อยกุ้งฝอยพี่น้อง ก้อยกุ้งฝอยแบบสุก ก้อยกุ้งฝอยใส่บักหอยจูบพี่น้อง แซ่บๆ แกมแบบบ้านๆเฮา ได้ไข่ตุ๋นมากินนำพี่น้อง ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง แกมผักกาดพี่น้อง ผักกาดกวางตุ้งเนี่ย บักแตง บักเขือ ลูกโดดนำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาพี่น้องมา แซ่บๆ บ่าวบ้านนา เด้อ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน โอ้ย เป็นกุ้งสุกพี่น้องมื้อนี้ กุ้งฝอยแบบกุ้งสุก แซ่บๆ นี่ เอา อันนี้เป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องนี่พี่น้อง ฮ้อนๆเลยแหละ แบบนัว ไข่ตุ๋น ตุ๋นใส่หอมแดง บ่ได้กินโดนแบบแซ่บ นุ่มแซ่บ หัวบักหอยจูบ แซ่บไปอีกแบบ มื้อนี้จัดเป็นก้อยสุก กุ้งฝอยบ้านเฮาพี่น้อง ตอนเนี้ย ไข่ตุ๋นใส่ใบมะกรูดพร้อม ใส่กระเทียม ใส่อันหอมแดง ใส่ใบมะกรูดนะพี่น้อง หอมๆ เลย ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว รสดี ชูรส น้ำปลา คันมีพริกไทยดำบดใส่แฮ่งสิเลิศ นุ่มๆ มันหอม หอมๆ เลย หอม มีความหอมของหอมแดง ใส่หัวหอมแดงนำพี่น้อง หอม ใส่ใบมะกรูดพร้อม ก้อยมีน้ำจักหน่อย เข้าท่าพี่น้อง ไข่ตุ๋น บ่ได้กินโดน วัดพี่น้อง แซ่บคัก หิวข้าว ลืมฮอดบักเป็ดหลังเขียว รินไว้อย่างดี <laughs> เอ้า กินข้าวอิ่มก่อนซ้ำเทื่อนี้ เอาไว้ บ่ได้ยกจ้อย <laughs> ปลาแซ่บๆ พี่น้อง จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้อง เมนูอาหารบ้านๆ เฮา วันนี้จัดเป็นก้อยกุ้งฝอย ก้อยกุ้งแบบสุก ก้อยกุ้งฝอยใส่บักหอยจูบนำแซ่บๆ แกมผักสดแซ่บๆ มาฝากพี่น้อง กับไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นทรงเครื่องพี่น้อง มากินกับกินแกล้ม พี่น้อง มาคลิปนี้ฝากนำจักหน่อยครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel นะครับ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์มากๆ ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ